อ่ะตัวเล็กมาทางนี้ก่อนลูก หนูมาทางนี้ก่อน หนูมาทางนี้ก่อนลูก
รับไอติมหน่อยลูกไอติมไอติม
หนูมารับไอติมก่อนลูก มารับไอติมก่อนเดี๋ยวยายจะถ่ายรูปคู่กับหนูนะ
รับไอติมหน่อยลูกรับไอติมหน่อย ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายถ่ายก่อน
ไอติมข้าวเหนียวบะเป้านะครับ วันนี้นะฮะ มานะครับในนามของ
อ่ะมามามา
ร้านไอติมครูเทวินนะครับเนาะ
เจ้า
อ๋อนะครับ
เอาออกไป
แล้วลูกลองจิ้มมากันลูก
ชิมเลยชิมเลยเออเนี่ย
อ่ากินแล้วครับ อ๋อล้ำก่อนล้ำก่อน
อ่า ลำก่อนลำก็เจ้า
ล้ำก่อนเจ้า
อร่อยเนาะเออ
อะไรค่ะ เป็นไอติมจากไหนครับแม่ครับ
จากอำเภอเวียงชัยเจ้า
อยู่อยู่บ้านอะไรอย่างน่ะ
บ้านได้เวียงชัยเจ้า
ดาวเวียงเวียงชัยชื่อร้านไอติมครูเทวินเนาะ
เจ้า
ครับเป็นร้านไอติมจะได้บ้างครับ
เป็นไอติมผลไม้เจ้า เราเอาผลไม้มาแปรรูป จะมีรสบะเป้ารสทุเรียนรสมะม่วงรสลิ้นจี่รสลำไย
อ๋อ อ๋อ
ผลไม้ทุกอย่างทำได้หมดเจ้า
เป็นผลไม้จากสวนเขาเองเลยเหรอ
อ่า บางครั้งเราก็ต้องไปเอาจากผู้ประกอบการที่เพิ่นทำมีสวนผลไม้มาทำค่ะ
อ๋อครับครับครับ
เจ้า
มาที่ไอติมของครูเทวินนะครับเนาะ
เจ้า
<laughs> อร่อยก็ลูกอร่อยไหม
ค่ะ
อร่อยค่ะนะครับ
เป็นไอติมที่สืบทอดตำนานมาจากพ่อเจ้า อันนี้รุ่นที่สามแล้วค่ะ
อ๋อ พ่อพ่อเป็นคนขายไอติมก่อน
เจ้า มาจากพะเยาเจ้า
เป็นทำ
ต้นตำรับมาจากพะเยา
ผลิต อ๋อพ่ออยู่ที่ไหนอะจังหวัดอย่าง
จังหวัดพะเยาเจ้า
อำเภออย่าง
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
เจ้า
แล้วก็แต่ก่อนเปิ้นทำให้แต่งไอติม
เจ้า
ไอติมขายเป็นอาชีพอยู่ตอนเนาะ
เป็นอาชีพ
อ๋อแล้วก็ไปเปิ้นไปได้
สืบทอดกันมา
ไปเวียงชัยไปได้แฟนอยู่เวียงชัย
ไปได้แฟนคนเวียงชัยเจ้าเลยเป็นคุณเจ้า
เป็นแม่นะ
เป็นคุณครูเทวินทร์สอนอยู่เมื่อก่อนสอนอยู่ดงมะตืน
อ๋อ นะครับ
แล้วก็ไปแล้วก็ไปต่อโรงเรียนทุ่งย่าง
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
เจ้าแล้วไปเกษียณที่โรงเรียนทุ่งย่างเจ้า
อ๋อถ้าจะติดต่อ ไอติมครูเทวินจะติดต่อเบอร์โทรอย่างครับช่วยบอกจิม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
สามเก้าหนึ่งสาม
สามเก้าหนึ่งสาม
เจ้า
อ่าเรามีอย่างพอครับช่วยช่วยแปลงให้ผมจิ้มพอเราสักอันแล้วครับ
อ่า เดี๋ยวนะคะ จะมี เดี๋ยวทำเลยเนาะ
ครับครับทำให้ผมเลยครับ
เจ้า มันจะของเขาจะเป็นไอติมไออย่างเนาะเป็นแท่งโบราณแบบนี้นะเจ้า
ครับ
เป็นแท่งโบราณในวันนี้ไม่ได้เอามาเนาะ
อ๋อเป็นแท่งโบราณก็มี
เจ้า เป็นแท่งโบราณก็จะเป็น จะมีฝั่งที่บ้านดำ
ครับ
วัดถันบัว
อืมอืม
เจ้า แหล่งท่องเที่ยวนะคะ จะมีวัดขาว
ครับ อ๋ออ๋อ
ในเมืองก็จะมีร้านอาหารมุมไม้
อ๋อ
ร้านอาหารเอกโอชา
ครับครับ
แล้วก็ แกงแกงยาขม อย่างก็ข้าวแกงสุโขทัยนะเจ้า
อ่าอ่าอ่า
ร้านปักใต้เด่นห้า
แต่ต้องใส่อย่างห้องเนี่ยมีข้าวโพดแหละ
จะมีข้าวโพด มีถั่ว
ข้าวโพดถั่ว
มีลูกชีส
ลูกชีพ
เจ้า ข้าวเหนียววันนี้
อ๋อครับครับครับผม
วันนี้ทำ
เอาละฮะเอาลองมาจิ้มไอติมของครูเทวินเปิ่นนะครับเนาะ
ในเนื้อในเนื้อมะพร้าวนี่จะมีในเนื้อไอติมจะมีเนื้อมะพร้าวผสมเจ้าเราโดยใจการที่ว่าเราไม่ได้แต่งกลิ่นแต่งรสนะเจ้า
อ๋อ ครับครับ
โดยใช้เนื้อมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
จ้า
โอเคนะครับ
จะมีกะทิกับน้ำเนื้อมะพร้าวผสมกันนะเจ้าจะปั้นเป็นเนื้อไอติมออกมาเจ้าจะมีรสหอมของเนื้อมะพร้าวนะเจ้า
อืม ครับครับ
และเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอเวียงชัยเจ้า
อ๋อ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายหูกกำก่อนโอเคแล้วฮะเอามาจิ้มไอติมกันนะครับเนาะเขา
เจ้า
ต่อไหนครับวันนี้ครับ
อ่าสามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทนะครับเนาะ
เจ้า
อ่าโอเคนะครับ
อ่า เป็นสินค้าโอท็อปนะเจ้า
ก็ เป็นสินค้าโอท็อปตัวนะฮะก็เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเรามาทานไอติมนะครับของร้านไอติมครูเทวินกันนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับผม
ค่ะ เจ้าขอบคุณค่ะ
อืม ครับผม